สวัสดีครับผม เที่ยง บ่ายโมงครับ เอ้า บ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้ว SanMinifarm สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็มาส่องงัว แต่ว่าทีมงานเนี่ยบ่เห็นเลย เพียวๆ เลยครับเนาะ อยู่ไกลๆ เป็นของแม่สึงแล้วเฝ้ามาเลี้ยงครับนะ กำลังขึ้นมาครับ มื้อนี้ขึ้นมาบ่สูงครับ บ่ขึ้นสูงครับนะ กำลังสิโยกย่างย้ายกันไปนี่ สิย่างไปกวนหน้าด่างจักหน่อยครับเนาะ พาไปเบิ่งใกล้ๆ จักหน่อย ฝูงโซนทางหน้านี่ก่อนครับ จากนี่ล่ะ ย่างไปจากนี่ล่ะครับเนาะ แดดก็ฮ้อนครับ โอ้ แดดฮ้อนครับ แสบหลัง ขึ้นมา น่าจะบ่ไปด้านทางดำนะครับ น่าจะขึ้นโน่นทางนี้ครับเนาะ ขึ้นโง่มานี่ครับ โง่มานี่ไปโน่นนี่ครับ โน่นหัวพอโน่นข้างบนป่าสะแบง กำลังแห้งครับ หญ้ากำลังโป่งครับเนาะ <coughs> อันนี้ก็เพิ่นกำลังขึ้นมาค่ะ สิบ่เข้าไปดักด้านหน้าครับเนาะ เดี๋ยวจะย่างพาด้านหลังนี่ครับ ด้านข้างๆ ไปนี่ดีกว่าครับเนาะ ว่าไปไกลจักหน่อยครับเนาะ พอได้คลิปเพิ่มเติม แอบงัวน้อยหลายครับเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่ครับเนาะ โอมิครอน โอไมครอน โอมิครอน นี่ครับเนาะ ก็ระวังนะครับเนาะ ในโซนของ SanMinifarm ก็มีมาแล้วครับเนาะ มีมาแล้วครับ ในหมู่บ้านเลยครับ มาแล้วหนึ่งรายที่ตรวจพ้อ แต่เพิ่นไปกรุงเทพฯ แล้ว มาจากกาฬสินธุ์ครับเนาะ มาจาก เพิ่นมาซื้อทราย ซื้อทรายจากกาฬสินธุ์ว่าซั่น รายงานผลกันไป ก็บ่ทันได้มีการพบเห็นอีกครับเนาะ เพิ่งจะเป็นข่าวล่าคือมื้อนี้ครับ ก็ติดง่ายครับเนาะ ก็มาซื้อทรายก็บ่น่าจะติดได้ เพิ่นทักเฮ็ดท่าทราย แต่ว่าติดง่าย แสดงว่าติดง่ายครับเนาะ ติดง่าย แต่ว่าอาจจะบ่รุนแรงนะครับเนาะ มีวัคซีนเป็นพื้นฐานก็บ่น่าจะมีผลหยังครับเนาะ อาจจะรักษาหายได้ง่ายๆ ครับ โอ้ยครับ แดดนี่ครับ ฮ้อนอย่างแฮงครับ เอ้า แก๊งน้อยๆ เฮา มา เป็นจั่งใด นี่ครับ งัวเจ้าของบ่ทันเห็นครับ ออกหน้านี่เป็นของแม่สันครับเนาะ ของแม่สัน แม่สัน แล้วก็ของสายนนท์ โอ้ ของแม่สัน ของแม่น้อมครับนะ แม่สัน แม่น้อม แม่ก้อน แม่ก้อน แม่ก้อม มากันครบทีมครับ รอบนี้มาหลายคอกอีหลีเนาะ นี่ครับ พ่อพันธุ์ นี่ลายๆ เสือนี่ พ่อพันธุ์ ของพ่อเตี้ยก็อยู่ด้านหลัง อยู่กลางๆ ครับ ขาว ขาวๆ ไกลๆ ครับ ขาวงอๆ นี่ครับ เป็น อู้ แสบครับ อากาศร้อนครับ บอกได้เลยว่าร้อนจนแสบครับเนาะ ยามคืนหนาวครับ แต่ว่ายามเว็นร้อนครับนี่ ต้นปี 65 เฮามาเจออากาศมาแล้วครับ กลางคืนหนาว กลางเว็นร้อนครับเนาะ นี่ลายเสือครับนะ ลายเสือก็จะมีตัวเดียว แล้วก็ลูกเพิ่น มีลูกตัวผู้อยู่ลายเสือนี่ เป็นข้อเป็นตุ่มนะครับ ข้อพ่อพันธุ์นี่มีลัมปีสกินมาแน่แล้วครับเนาะ ลายเสือน้อยก็เป็นคือกันครับเนาะ หายากครับ ลายเสือนั่นมีอยู่สามสี่โต แต่ว่าถ้าติดตามคลิปนี่ก็จะเพิ่นป่วยเพิ่นเจ็บหายไปเรื่อยครับ เหลืออยู่นี่ครับตัวเดียวตัวใหญ่นะ ก็มีตัวน้อยตัวหนึ่งว่าจะเป็นจั่งใด เป็นตัวผู้นะ อาจจะเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่เนาะ เก็บไว้ได้บ่ หรือว่าขายก่อน นี่ครับ เป็นพันธุ์อนุรักษ์ลายเสือเฮา ก็ เอ้า ถ่ายจ่าๆ ตะเล่ากันก่อนก็ได้ เพราะว่าหาดูยากครับ ในเขตพื้นที่ทุ่งกุลานี่เห็นบ่หลายครับเนาะ นี่ของพ่อพันธุ์มี เฮาก็อยาก SanMinifarm อยากจะเก็บรายละเอียดเพิ่นไว้จักหน่อย เอาถ่ายเน้นเพิ่นจักหน่อยซะมื้อนี้ ขนพุยๆ หนังหนาแน่อยู่ครับ ทรงก็ป้อมๆ พอเบิ่งอยู่ครับนะ งัวไทย ออกไทยบ้านลายหางมาครับนะ ลายเสือเฮาพุ้น เข้าใกล้แน่บ่ได้เด้ เพิ่นย่างไวๆ ไปแล้วเพิ่น พอเป็นตาเลี้ยงอยู่ครับเนาะ พวกนี้กินหญ้าดีครับเนาะ สมป้อมบ่ยาว ผสมเอาได้อยู่ นี่ครับ ปุ้นครับ ของ SanMinifarm อยู่โซนหลังๆ ไกลๆ พุ้นเนาะ บ่ทันขึ้นมาสู่ พุ้น ฟางก็เริ่มหมดแล้วครับ เห็นบ่เนี่ย ขนออกหมด ขนไป ขนออกไปหมด ก็ นี่ครับ ขนไปหมด โอ้ ของ SanMinifarm ตัวหนึ่งอยู่พุ้นครับนะ ของพ่อน้อยแม่อ๋อยครับเนาะ ขนออกไปในโซนนี้ จะย่างไปไกลคือขี้คร้านครับ <laughs> อย่าว่ากันนะครับเด้อ ว่าสิย่างไปรอพุ้นก็คือจั่งแสบครับ ฮ้อนแสบคิงเลยครับเนาะ ออกฮ้อนอีหลีครับ นี่ครับ แดด เบิ่งแดดบ่จ้านะครับนะ แต่ว่ารังสีเพิ่นนี่ ความฮ้อนเพิ่นนี่ อู้ย แสบผิวหนังทะลุเสื้อสองชั้นเลยครับเนาะ ใส่หมวกขอมหน้าอย่างดีก็ยัง บ่ทันได้แดดจ้าเลย ก็เป็นครึ้มๆ แน่ซ้ำครับ แต่ว่าแสบครับ เจ็บ แสบแขน แสบขา แสบหลังครับ ตรงส่วนไหนที่โดนนี่ รู้สึกว่านี่ออกฮ้อนครับเนาะ นี่ครับ เอา ย่างเลาะไปไกลๆ เบิ่งเป็นจั่งใด มันบ่ เรื่อง โควิดเฮาก็ โอ้ ก็ระวังกันเด้อครับเนาะ ก็ใส่หน้ากาก ล้างมือดูๆ ครับเนาะ กินอาหารอุ่นร้อนครับเนาะ พยายามอยู่ห่างกันเป็นระยะครับเนาะ แล้วก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อย่าพบพ้อกันหลายครับเนาะ ห่างๆ กันสักก่อนครับเนาะ ช่วงนี้ จะได้บ่แพร่ไปไกลครับ จะบ่ได้ติดกันลามไปง่าย นี่ครับ ย่างมา บรรยากาศครับนะ เห็นน้อยๆ อยู่ไกลๆ มันครับ อ่ะ ไปไล่ออกจักหน่อยครับเนี่ย นี่เป็นลายเสือ ย่างไปไล่พุ้นก่อนจักหน่อยครับ สิบ่ทันหมู่ เพิ่นสินอนหลง ไปเอิ้นกันครับนะ ไปจาดมาจักหน่อยกัน เอ้า อากาศร้อนนี่กล้องจะตัดบ่นี่ครับเนาะ อุณหภูมิสูงนี่ตัดอย่างเร็วครับ เอ้า ฟ้าวถ่ายก่อน มันตัดก็หายไปเลยแหละครับเนาะ นี่ครับ นอนมีแน่ละครับนั่น โอ้ยเว้ยครับ ของแม่สัน โอ้ ของแม่ก้อมครับ ผูกคอนี่ อ้าว ลุกขึ้นแล้วนะ ลายเสือ มีอยู่นี่จักตัว สี่ครับ เท่าที่เห็น ลุกทำไม แม่เพิ่นอยู่โซนนี้บ่ ไล่ลุกไปก่อนครับ ให้ไปนอนบนแปนก่อน มีฟางนิ่มๆ มันก็นอน เอา กล้องคือฮ้อนนะครับ โอ้ โอ้ เหยียบน้ำครับ เออเลยครับ <laughs> เอ้ย ต่อใหม่ครับ เออ ว่าซั่นครับ ไป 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 นี่ลายเสือกันครับ นี่ตัวนี้ครับ แม่นบ่ โอ้ย บ่แม่นครับ พุ้นครับ พุ้น พุ้น แม่นพุ้น ตัวพุ้น ตัวผู้ครับ พ่อพันธุ์ ที่แม่นตัวผู้ครับ ไป ไป เออ นี่ครับ ลายเสือครับ ตัวหนึ่ง ไป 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 ไปเร็ว นี่ของพ่อพันธุ์สองตัวนี่เป็นแล้วครับ เป็นนัวนี่เห็นบ่ ฟางเคลียร์ไปครับ ปีนี้ฟางบ่งามปานใด มีน้ำครับพี่ มันเคลียร์ไป นี่ครับ พ่อน้อยแม่อ้อย โอ้ พ่อน้อยแม่อ้อย เออ ครับนะ นี่ครับนะ ไป ไป นี่ ลัมปีสกินยังมีอยู่ ครับ ก็คือคนน่ะ ไป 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 นี่ลายเสือน้อยครับ นี่ของพ่อพันธุ์ นี่เอาเป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่ครับ ตัวยาวอยู่ครับนี่ ตัวนี้ออกยาวแน่อยู่ครับเนาะ น่าจะได้ครับเนาะ น่าจะได้ ไป ไป ไปแม่ มีฟางให้เพิ่นนอนครับ ก็นอน บัดยามกินนมหมดแล้วครับ จะคิดพ้อ นี่เริ่มไปฮ้องหากันแล้ว ไป ไป มาดุดมาหม่นกินอยู่นี่ ไป ไป ทางไหนก็ไปยัง มาทำไม หม่นกินยังอีกบัด มันได้กิน คันดุดกินเนี่ย ตามความเข้าใจมันสิแบบมีกลิ่นครับเนาะ นิ่ม ฟางก็สินิ่มนำ นิ่ม มีกลิ่นข้าว มีกลิ่นหมัก เพิ่นก็สิมักกินครับ มักดุดกินข้างล่างครับเนาะ นี่ครับ บางทีละครับ แต่เสียบว่างัวน้อยกินฟางครับเนาะ เห็นบ่ <laughs> สัมผัสแบบเอ็กซ์คลูซีฟ ใกล้ๆ เลย ตกใจครับ เว้าเสียงดังครับ ตกใจ นี่พ่อพันธุ์ครับ อยู่นี่น่าจะพ่อพันธุ์สามครับเนาะ นี่สาม อันนี้